ส่วนอีกหนึ่งการแข่งขันค่ะ เมื่อสักครู่เราได้พูดถึงไปบ้างแล้วนะคะสำหรับตะกร้อไทยของเราก็ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศทั้งตะกร้อลอดห่วง และตะกร้อชินลงทั้งชายและหญิงค่ะ การแข่งขันตะกร้อชินลงและตะกร้อลอดห่วงซีเกมครั้งที่ 33 ที่โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่ง ที่ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมจังหวัดนครปฐมเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในรอบแรกค่ะ เริ่มกันที่ตะกร้อลอดห่วงชายรอบแรก ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำคะแนนรวมได้ 900 คะแนน รั้งเป็นอันดับหนึ่งของตารางคะแนน ตามมาด้วยเมียนมาอันดับ 2 ทำได้ 670 คะแนน และอันดับ 3 เป็นฟิลิปปินส์ค่ะ ส่งให้ทีมชายผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ไปต่อกันที่ตะกร้อลอดห่วงประเภททีมหญิงรอบแรก ทีมชาติไทยยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ช่วยกันทำคะแนนไปได้ 970 คะแนน รั้งอันดับ 1 ของตารางคะแนนค่ะ ขณะที่อันดับ 2 เมียนมา 750 คะแนน และอันดับ 3 ฟิลิปปินส์ 750 คะแนน ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ขณะที่ตะกร้อชินลงรอบแรกประเภทหญิงนะคะทีมชาติไทยช่วยกันทำไป 394 คะแนน เป็นอันดับ 2 ส่วนอันดับ 1 ตกเป็นของเมียนมาค่ะ 461 คะแนน ส่วนตะกร้อชินลงประเภทชาย ทีมชาติไทยคว้าอันดับ 2 เช่นกัน ทำไป 501 คะแนน ส่วนอันดับ 1 ตกเป็นของเมียนมา 545 คะแนน และสำหรับตะกร้อลอดห่วง และตะกร้อชินลงรอบชิงชนะเลิศ จะเริ่มแข่งขันในเวลา 9:30 น.นะคะ เริ่มจากตะกร้อชินลงชายรอบชิงชนะเลิศเป็นประเภทแรกค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวดูกันยาวๆนะคะ ตะกร้อเองเนี่ยก็แน่นอนค่ะ นี่คือหนึ่งในชนิดกีฬาที่เราฝากความหวังเอาไว้นะคะ
ครับผม
ผลงานทีมชาติไทยของเราไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเองเนี่ยทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้เราก็ถือว่าคว้ามาหลายเหรียญแล้วนะคะ
ครับผม
ครั้งนี้ได้เล่นในบ้านด้วย หากว่าใครมีโอกาสนะคะ ก็สามารถไปติดตามชมตามเชียร์กันที่สนามได้ด้วยนะคะ
ครับผมก็รอดูกันครับหลังจากจบเกาะสนามข่าวเช้านะครับก็จะเริ่มชิงเหรียญแรกเนี่ย
ค่ะ
9:30 นนะครับและชินลงเนี่ยก็เริ่มแข่งขันในซีเกมมาตั้งแต่ปี 2013 นะครับซึ่งตอนนั้นเมียนมาเป็นเจ้าภาพและนี่ก็คือกีฬาพื้นบ้านของทางเมียนมานั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ใน section ของการแข่งขันตะกร้อนะครับในซีเกมครั้งนี้ครับ เอาละครับจากทีมตะกร้อลอดห่วงแล้วก็ตะกร้อชินลงนะครับไปต่อกันที่เบสบอลชายทีมชาติไทยกันบ้างครับต้องบอกว่าฟอร์มแรงเหลือเกินนะครับล่าสุดเนี่ย เฉือนเอาชนะสิงคโปร์ได้นะครับ6-4 รันครับทำให้พวกเขาเนี่ยคว้าชัย4เกมติดในซีเกมครั้งนี้แล้วครับ การแข่งขันเบสบอลชายในซีเกมครั้งที่ 33 นะครับแข่งขันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 60 พรรษาอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ ทีมเบสบอลชายทีมชาติไทยครับในชุดสีขาวนะครับลงสนามเป็นนัดที่ 4 ครับพบกับทีมชาติสิงคโปร์ครับโดยผลงานที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยครับเกมแรกเนี่ยเอาชนะเวียดนาม 16-0 รันนะครับเกม 2 เอาชนะสปป.ลาว 12-1 รันครับและเกมที่ 3 ครับเอาชนะอินโดนีเซีย 10-1 รันคว้าชัย 3 นัดรวดนะครับขณะที่สิงคโปร์ 3 นัดก่อนหน้านี้ครับชนะสปป.ลาว 13-1 รันครับแพ้ฟิลิปปินส์ 3-17 รันครับและก็ชนะเวียดนาม 19-12 รันครับมีสถิติชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ เกมการแข่งขันเกมนี้ครับไทยโดนสิงคโปร์เนี่ยนำไปก่อนนะครับถึง 2 ช่วงครับที่ 3-0 รันและก็ 4-2 รันนะครับก่อนที่ในอินนิ่งที่ 7 เนี่ยจะตามตีเสมอได้เป็น 4-4 รันนะครับและสุดท้ายครับใน 2 อินนิ่งท้ายครับอินนิ่งที่ 8 และ 9 ครับทีมเบสบอลไทยสามารถแซงเอาชนะสิงคโปร์ไปได้แบบสุดมันครับ 6-4 รันครับส่งผลให้ทีมชาติไทยครับคว้าชัยชนะ 4 แมตช์รวดนะครับ โอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวครับ เนื่องจากเบสบอลชายในซีเกมครั้งนี้นะครับมี 7 ประเทศเข้าร่วมชิงชัยครับแข่งขันระบบลีกครับพบกันหมดนะครับโดยจะนำทีมอันดับ 1 และอันดับที่ 2 ครับไปเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลยนะครับส่วนอันดับ 3 และอันดับ 4 จะมาชิงเหรียญทองแดงกันครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยจะพบกับฟิลิปปินส์ครับแชมป์เก่าครับในวันนี้นะครับและนัดสุดท้ายของรอบแรกครับในวันพรุ่งนี้นะครับ 11 ธันวาคมครับทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียนะครับทั้งเกมวันที่ 10 ก็คือวันนี้และวันที่ 11 วันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติไทยครับจะแข่งขันเวลา 14 นาฬิกาตรงครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 60 พรรษานะครับอำเภอธัญบุรีรังสิตคลอง 6 กับปทุมธานีไปติดตามให้กำลังใจเชียร์ทีมเบสบอลทีมชาติไทยกันได้ครับ
อืม
เกมนี้ถึงแม้ว่า เอาล่ะถ้าเราอาจจะพลาด
ค่ะ
ท่าพ่ายฟิลิปปินส์นะครับแต่ถ้าเกมสุดท้ายชนะมาเลก็ยังเป็นอันดับ 2 ของตารางคะแนนแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบ final อยู่ดี
นะคะก็ให้กำลังใจนักกีฬากันนะคะก็เป็นกีฬาที่ ทำการแข่งขันมาก่อนที่พิธีซีเกมจะเปิดฉากขึ้นด้วยนะคะ
ครับผม
ไปต่อกันที่คริกเก็ตหญิงไทยกันบ้างนะคะก็โชว์ผลงานคว้าชัยชนะเหนือสิงคโปร์ในรอบแรกของกลุ่ม A ค่ะ การแข่งขันคริกเก็ตซีเกมครั้งที่ 33 เป็นการแข่งขันประเภททีมหญิง T10 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดแรกค่ะทีมสาวไทยลงสนามที่เทรดไทยคริกเก็ตกราวด์พบกับทีมชาติสิงคโปร์ เกมการแข่งขันทีมสาวไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถปิดเกมได้ตั้งแต่ 0.4 โอเวอร์และสุดท้ายทีมคริกเก็ตสาวไทยเอาชนะสิงคโปร์ 10 wicket คว้าชัยในเกมแรกของคริกเก็ตซีเกมได้สำเร็จ ด้านการแข่งขันประเภททีมชายประเภท T20I ทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซีย ทีมชาติไทยพ่ายอินโดนีเซีย 5 wicket ในนัดเปิดสนาม ซีเกม โดยไทยทำได้ 80-9 จาก 20 โอเวอร์ ก่อนที่อินโดนีเซียจะไล่ตามได้สำเร็จใน 16.2 โอเวอร์ ส่งผลให้จบแมตช์แรก ทีมคริกเก็ตชายไทยรั้งอันดับ 3 ของตารางคะแนนค่ะ
ก็ยังถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีกันนะครับสำหรับผลงานของทัพนักกีฬาไทยนะครับในช่วงออกสตาร์ทของซีเกมครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับจากผลการแข่งขันคริกเก็ตนะครับไปต่อกันที่ความพร้อมของทัพชบาแก้วกันบ้างครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้นะครับมีโปรแกรมครับที่จะลงสนามแมตช์ที่2ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับที่จะพบกับสิงคโปร์ครับโดยพวกเธอตอนนี้เนี่ยก็ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุยศึกซีเกมครับหลังจากที่นัดแรกเนี่ยพวกเธอถล่มเอาชนะอินโดนีเซียมาได้ถึง8-0ครับและมีโปรแกรมในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับที่จะพบกับสิงคโปร์ในช่วงเย็นวันนี้ครับก็คือเย็นวันที่10ธันวาคมนี้ครับล่าสุดครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ สำหรับในซีเกมครั้งนี้นะครับทีมฟุตบอลหญิงไทยครับอยู่ในกลุ่ม A ครับร่วมกับสิงคโปร์และก็อินโดนีเซียนะครับโดยการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มจะนำทีมแชมป์และรองแชมป์ของทั้ง2กลุ่มครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งรอบรองเนี่ยจะไปแข่งขันกันในวันที่14ธันวาคมนะครับขณะที่รอบชิงครับของฟุตบอลหญิงนะครับจะแข่งขันกันในวันที่17ธันวาคม การฝึกซ้อม session ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสาทองเวียนครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับก็เน้นไปที่การเพิ่มเติมระบบการเล่นนะครับของทีมและก็ใส่แท็กติกทั้งเกมรุกและเกมรับครับที่จะใช้ในการเจอกับสิงคโปร์ครับการฝึกซ้อม session สุดท้ายก่อนเกมนี้นะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30นาที ขณะที่ทิชานานสดชื่นครับผู้รักษาประตูของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็ให้สัมภาษณ์ว่าเกมกับสิงคโปร์ครับถึงแม้ว่าสิงคโปร์เนี่ยเพิ่งจะแพ้อินโดมานะครับแต่ว่าทีมไทยของเราก็ประมาทไม่ได้ครับต้องเล่นตามที่โค้ชต้องการนะครับแบบที่เราซ้อมกันมาเชื่อว่าทุกคนจะทำหน้าที่ในแต่ละตำแหน่งให้ดีที่สุดเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ และจะต้องไม่เสียประตูครับรายการนี้เป้าหมายคือเหรียญทองเท่านั้นทุกคนพร้อมที่จะทุ่มสุดตัวไม่มีอะไรจะเสียก็ฝากแฟนบอลนะครับเชียร์พวกเราด้วยนะครับนี่ครับทางทิชานานสดชื่นก็ฝากมานะครับเย็นวันนี้ครับจะพบกับสิงคโปร์ครับ ย้ำกันอีกครั้งครับทีมฟุตบอลสาวไทยนะครับมีคิวจะลงแข่งขันในซีเกมครั้งที่33รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่2ครับโดยพวกเธอจะพบกับสิงคโปร์นะครับในช่วงเย็นวันนี้ครับ 18:30 น.นะครับที่ชลบุรีสเตเดียมครับ
นั่นก็เป็นฟุตบอลทีมหญิงนะคะเดี๋ยวรอติดตามเชียร์กันทีนี้เราไป ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายกันต่อเลยนะคะเพราะว่ามีนักเตะอย่างเสกสรรราตรีที่เดินทางมาสมทบกับทีมนะคะแล้วก็ตั้งเป้ายืนยันว่าจะทำเต็มที่เพื่อเหรียญทองค่ะ
ครับผม
สำหรับช้างศึกไทยนะคะก็มีคิวลงทำการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ที่2ค่ะที่จะพบกับสิงคโปร์ในวันที่11ธันวาคมนี้นะคะล่าสุดทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยยังคงลงฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลโดยมีแอนโทนีฮัสเซนเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมค่ะ ก่อนการฝึกซ้อมเสกสรรราตรีกองกลางจากระยอง FC ที่เพิ่งเดินทางมาสมทบให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกดีใจที่ได้กลับมาเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งตัวผมเองก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าต้องปรับปรุงอะไรแต่เราก็พยายามมองหาและพยายามแก้ไขและช่วยกันทุกคนในซีเกมครั้งนี้คิดว่าทุกทีมต่างก็มีศักยภาพในการมาแข่งขันแต่ว่าเราก็ต้องโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักมองแรงกดดันเป็นแรงใจมากกว่าและเราจะไปถึงเป้าหมาย สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยค่ะจะลงทำการแข่งขันในมหกรรมซีเกมครั้งที่33รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่2พบกับสิงคโปร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 11 ธันวาคมนะคะเวลา 19 นาฬิกาค่ะยังไงรอติดตามกันมานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ถือว่าประเดิมมาได้สวยทีเดียวแล้วก็
ครับผม
ขอแค่เสมอนะคะเราก็จะผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องทำเต็มที่นะคะสำหรับเกมที่จะเจอกับสิงคโปร์ด้วยค่ะ
เอาละครับเราไปดูโปรแกรมการถ่ายทอดสดของวันนี้กันบ้างครับต้องบอกว่าอัดแน่นเลยทีเดียวครับ8 นาฬิกาตรงนะครับจะมีไฮไลท์พิธีเปิดการแข่งขันครับทางช่อง NBT นะครับแล้วก็ 8:45 น.ครับว่ายน้ำเทควันโดเทนนิสนะครับ 8:55 น.ครับจักรยานเสือภูเขาครับ 9 นาฬิกาตรงครับเทควันโดนะครับต้องรอรุ้นกันครับเพราะว่าชิงเหรียญทองแรกเนี่ยเป็นเทควันโดพุมเซ่นะครับ 10 นาฬิกาตรงครับแบดมินตันทีมหญิงรอบชิงชนะเลิศครับไทยจะพบกับอินโดนีเซียนะครับต่อเนื่องโดย 10 โมงตรงครับยูยิตสูเที่ยง 45 วอลเลย์บอลหญิงครับอินโดนีเซียพบกับมาเลนะครับ 13:55 น.ครับบิลเลียด 14 นาฬิกามวยสากลครับ 15 นาฬิกาแบดมินตันทีมชายรอบชิงชนะเลิศนะครับ ยาวไปจนถึงช่วง 17:25 น.ครับอันนี้พลาดไม่ได้ครับวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับจะพบกับสิงคโปร์ครับและ 18:30 น.ครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามเกมที่2ครับในรอบแบ่งกลุ่มครับพบกับสิงคโปร์เช่นกันครับ
ก็หลังจบรายการเราเลยนะคะสำหรับจักรยานเสือภูเขายังไงเปิดยาวๆกันไปเลยนะคะกีฬาเนี่ยมีให้ได้รับชมช่วงนี้แฟนๆกีฬาก็น่าจะเพลิดเพลินนะคะ
ครับผม
กับการลงแข่งขันของนักกีฬาไทยเราก็ร่วมเชียร์กันให้คว้าเหรียญทองมาให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ